อ่านทุกตัว อ่านทุกคำ อ่านทุกอักษร คือแบบพลาดไม่ได้แม้แต่คำเดียวทุกคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้นะคะก็อยู่ใน channel กับมินนะคะ ในมินแฟมเมดนะคะ นิยายที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นนิยายที่แบบเปิดโลกของเรามากๆเลยนะ คือเป็นนิยายที่เราไม่เคยอ่านแนวนี้มาก่อนนะคะ แล้วก็พออ่านแล้วอะคือแบบเฮ้ยมันดีเรารู้สึกชอบแนวนี้เหมือนกันนะคะ แนวที่เราอ่านนะคะก็คือแนว BDSM นะคะ BDSM นะคะ เป็นตัวย่อนะคะมาจาก ห้า ตัวด้วยกัน B นะคะ bondage นะคะ ก็คือการเป็นทาสหรือว่าการถูกพันธนาการนะคะ D มี สอง อันนะคะ ก็คือ หนึ่ง discipline นะคะ ก็คือการลงโทษ dominant นะคะ ก็คือการปกครอง S นะคะ ก็มีอยู่ สอง อันด้วยกันเนาะ ก็คือ submission นะคะ การยอมจำนนเนาะ S อีกตัวนะคะ ก็คือ sadism นะคะ ก็คือการมีความสุขจากการที่ทำให้คนอื่นเจ็บปวดนะคะ ส่วน M ตัวสุดท้ายนะคะ ก็ย่อมาจาก Masochism นะคะ ก็คือการมีความสุขจากการที่ถูกคนอื่นทำให้เจ็บปวดนะคะทุกคน ก็คือพอเราอ่านแนวเนี้ย แล้วเราก็รู้สึกแบบชอบมากๆ ก็คือมันไม่ได้จะเป็นแนว เอส เอ็ม ไปเลยนะ มันก็คือต้องเป็นการยินยอมเนาะ มีการ consent นะคะ ยินยอมของทั้งสองฝ่ายที่ยินยอมซึ่งกันและกันนะคะ เรื่องนั้นนะคะก็คือเรื่อง About Karan and Akin นะคะ Hashtag กานและคิน โดยคุณ dalynn นะคะ เรื่องนี้นะคะเราก็อ่านใน Read อะไรนะ มี สิบห้า ตอนจบนะคะ แต่ว่านิยายของเขาติดเหรียญนะทุกคน เปิดให้อ่านฟรี สอง ตอน แล้วหลังจากนั้นติดเหรียญ ก็เหรียญที่ต้องซื้อจนจบนะคะ ก็ประมาณ ห้าสิบเจ็ด เหรียญค่ะทุกคน ซึ่งเราก็แบบพร้อมเปย์มากหลังจากที่อ่านไป หนึ่งถึงสอง ตอนแล้วแบบเราต้องเปย์เออ แล้วเราก็เปย์ไปแล้ว แล้วเราก็ไม่ผิดหวังเลยนะทุกคน ก็มาดูเรื่องย่อๆกันเลยนะคะ เรื่องย่อๆนะ เป็นเรื่องที่เกิดในช่วงมหาลัยเนาะ นายเอกของเรานะคะ ชื่ออาคิน อาคินเนี่ยก็เป็นนักศึกษาเนาะปีสามของมหาลัยแห่งหนึ่ง ลุคของอาคินเนี่ยก็จะเป็นผู้ชายเนาะรูปร่างสูงโปร่ง สูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ รูปร่างหน้าตาเนาะก็จะแบบแนวๆแบบจืดชืดเนาะ ก็คือไม่โดดเด่นอะไร แล้วก็ลุคของเขาก็จะใส่แมสปิดปากตลอดเวลานะคะ ในความชอบส่วนตัวเนี่ยก็คือเขาอะชอบผู้ชายนะ เขานะคะชอบคนคนหนึ่งอยู่ คนคนนั้นนะคะ ชื่อฐานทัพ แต่ฐานทัพไม่ได้เป็นพระเอกนะทุกคน คือเขาอะชอบฐานทัพมาก เพราะว่าเป็นเป็นคนที่รูปร่างสูงใหญ่เนาะ ผิวสีเข้ม ผิวสีน้ำผึ้ง แล้วก็เป็นนักกีฬาอย่างเงี้ย ดูแบบมีกล้าม ดูแบบแข็งแรง ซึ่งเป็นไทป์ที่น้องอาคินของเราเนี่ยชอบมากนะ ชอบจนเขานะคะ แต่งนิยาย เออ คือเหมือนแต่งนิยายเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์เป็นนิยายเกี่ยวกับเขากับฐานทัพนะ ซึ่งในรายละเอียดนิยายอ่ะค่อนข้างเป็น BDSM ก็คือเขานะคะชอบจินตนาการว่าฐานทัพเนี่ยมากระทำอย่างนู้นอย่างนี้กับตัวเองอืมแล้วเขาก็ชอบเขียนไว้ในคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะก็มีอยู่วันหนึ่งนะคะการันเนาะการันก็เป็นพระเอกของเรานะคะพระเอกของเราเนี่ยก็เรียนอยู่ที่เดียวกันคณะเดียวกันนี่แหละค่ะแล้วก็มีงานกลุ่มที่ต้องทำด้วยกันแล้วทีนี้เนี่ยการันนะคะก็ไปเจอไฟล์ไฟล์นี้ที่อาคินเขียน เพราะว่าการันนะคะจะเป็นคนที่รวบรวมไฟล์ทั้งหมดก่อนที่จะทำสไลด์ present งานอะไรเงี้ยแล้วคนสุดท้ายเนี่ยที่เอาไฟล์ให้กับการันก็คืออาคิน ซึ่งพอการันอะเห็นแบบนิยายพวกนั้นอะเออเขาก็แบบมีความสนใจเพราะว่าเขานะคะเป็นเอ็กเคอร์ แอคเคอร์เนาะเออเป็นแอคเคอร์ใน Twitter ซึ่งตัวเขานะคะชอบเล่นบทเป็นนายท่านมากแล้วเขานะคะก็กำลังหาทาสเออหาทาสที่จะมา play กับเขาอยู่ซึ่งพอเห็นไฟล์ที่แบบอาคินแต่งขึ้นมาแล้วก็เฮ้ยมีความสนใจมากๆก็เลยเรียกอาคินเข้ามาคุยด้วยนะคะอาคินตอนแรกก็แบบตกใจมากเพราะว่ามันเป็นเหมือนไฟล์แบบ erotic เนาะกลัวแบบการันเนี่ยเอาความลับเนี่ยไปบอกฐานทัพเออแล้วเขาก็จะมองหน้ากันไม่ติดหรือแบบจะเสียหายอะไรเงี้ยซึ่งเปล่านะคะการันจริงๆแล้วเนี่ยจะชวนอาคินนะคะมา play ด้วย เพราะรู้สึกว่านิยายที่อาคินแต่งอ่ะเขาสามารถ train อาคินให้มา play เป็นทาสของตัวเองได้ โอ้ซึ่งอาคินนะคะก็ตอบตกลงด้วยนะทุกคนทีนี้นะคะตอนที่เขาเปิดให้อ่านฟรีอ่ะคือมันก็กร้าวใจมากตอนแบบเขา play กันนะทุกคนคือมันมีความเป็นนายท่านกับความเป็นทาสแบบชัดเจนมากๆแล้วคำพูดของการันคือ กร้าวใจมากๆคือกร้าวใจอีชอยนักแบบ คือมันดีอ่ะคือการันนะคะจะเป็นแนวแบบผู้ชายหยาบๆเถื่อนๆห่ำหามพูดคำหยาบอะไรอย่างงี้เนาะแต่มันเป็นคำหยาบที่แบบอ๋อดี <laughs> หรือเราชอบแบบนั้นเออไม่ใช่นะคะก็มันคือดีนั่นแหละทุกคนระหว่างเล่น play ใช่ไหมคะมันก็จะต้องมีคำ safe word นะคะ safe word ก็คือเป็นคำที่เวลาพูดขึ้นมาเขาจะหยุดทุกอย่างถ้าสมมติอาคินเนาะที่รับบทเป็นทาสเนี่ยไม่ไหวอะไรเงี้ยเขาก็จะพูด safe word แล้วเขาก็จะหยุดทุกอย่างเลยแล้วก็หลังจาก play กันเสร็จนะคะคือสวมบทบาทเล่นเป็นนายท่านกับทาสกันเสร็จเนี่ยเขาก็จะมี after care ค่ะทุกคน after care ก็คือการดูแลกันและกันหลังเล่น play ซึ่ง after care ของการันเนี่ยที่ทำให้อาคินอะ มันดีมากมันหวานมากมันแบบน่ารักมากๆอะทุกคนพอได้ play ครั้งแรกใช่ไหมคะเอออาคินของเราก็ติดใจแล้วก็การันเนี่ยก็รู้สึกว่าอาคินเนี่ยจะเป็นทาสที่ดีเขาก็เหมือนมานัดกันมา play เรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ จนมีวันหนึ่งนะคะที่อะคินนายเอกของเราเนาะรู้สึกว่าแบบเอ้ยชอบการันมีความรู้สึกที่เป็นมากกว่านายกับทาสนะเออแล้วเขาก็ไปสารภาพกับการันนะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไม่ spoil นะว่าการันจะตอบตกลงหรือว่าจะยังไงหรือมีเงื่อนไขอะไรแล้วก็หลังจากนั้นจะเป็นยังไงนะคะเราก็จะไม่ spoil นะคือเรื่องนี้มันก็มี เอ็น ซี เกือบทุกตอนนั่นแหละทุกคนแต่เป็น เอ็น ซี ที่กร้าวใจเรานะคะอ่านทุกตัวอ่านทุกคำอ่านทุกอักษรคือแบบพลาดไม่ได้แม้แต่คำเดียวทุกคนคืออ่านแล้วก็ค่อยๆซึมซับเออมีความแบบเฮ้ยไม่อยากให้จบอะไรประมาณนั้นเลยคือมันดีทุกคนถ้าสมมติใครอะไม่ชอบ เอส เอ็ม นะคะแล้วก็อยากอ่านอะไรที่มันแบบไม่เบื่ออะไม่แบบ feel good ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะลองอ่านเรื่องนี้นะคะที่แบบมีนายท่านมีทาสนี้นะคือมันดีจริงๆทุกคนเราแนะนำนะคะถ้าใครแบบช่วงนี้อยากเสียเงินเนาะเบื่อๆแบบอยากเสียเงินบ้างอะไรบ้างนะคะก็เรื่องนี้เลยตอบโจทย์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ลาไปก่อนละกันนะถ้าใครไปอ่านแล้วนะแล้วก็ชอบนะมากดไลค์ให้เราด้วยนะหรือว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย